ปื๊ด ว่าวมึงเอานี่เหรอ แม่มึงครับพี่น้อง ว่าวยักษ์ครับ โอ้ ว้า มันสิขึ้นอยู่บ่นี่
จับปีกมันทั้งสองข้างแม่ ปล่อยหาง อันนี้หักเลยดิ ยังบ่ได้
โอ้ย ยังบ่ขึ้นอยู่ ปีกหักแล้ว <laughs> ดามโก้ดาม
มันสิขึ้นบ่น้อง เอาหนึ่ง
โอ้ย เอาไหม เอาไหม ลองเบิ่ง ว้า
ไปได้ดอก ไปดามปีกไหม
เออ มันหักแล้วโก้เอ้ย หักครึ่งกลางอีกบัดนี้ แหมมึง
แยก
แล้วหรือยังเนี่ย ปีกมันหัก ดามปีกอยู่ เอาให้มันขึ้นเด้อ มื้อนี้เด้อ เออ เอาให้มันขึ้นสูงๆ ลมกำลังแฮง เอาเคี่ยว เคี่ยว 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 มาอีกแล้วครับ กองเสริม <laughs> ลูกหลานตาแอ๋มนี่บ่ต้องห่วง โอ้ย แต่ละมื้อ <laughs> มีแต่บักคัก
ๆ พ่อมันอยู่กับมี
สุดท้ายคืออ้ายเจ็บพี่น้องเอ้ย พุ้นครับ ถิ่มว่าวแล้ว พลาด พลาด พลาดมื้อนี้ <laughs> อันนี้แหละเสือกว่าวสู่ฮะ แม่มึงพี่น้อง อุ้ย ป่านเสือกขวย เบิ่งเสือกว่าวมัน สังเกตว่าวครับ มีแอนแลดอยู่ เอาให้มันขึ้นเด้อ
เอาแล้ว
เอาตะเคน เร่งมือเร็วๆ ลูกหลานท่า โอ้ย นี่ครับ <laughs> มันเยอะเคนตัดไม้ไผ่อยู่ ไวไวไวอยู่ หลานท่าแล่นว่าวเด้ กำลังสาวเสือกกันครับ มื้อนี้ลมดีครับ ลูกหลานอยากแล่นว่าว <laughs> บักคักๆ พุ้น เออ พ่อเยอมาแล้วพุ้น เอาให้พ่อเยอเฮ็ดให้ <laughs> เดือดร้อนพ่อเยอมื้อนี้ ว่าวตัวเดียว <laughs> เมื่อยเอ้ย จะเป็นมึงยากพ่อเยอเนาะ
ฟังเซียน
พ่อเยอเคนพุ้นนะ ลูกหลานแล่นว่าวครับ เหลาไม้ให้ โอ้ย แต่แม่นซาด แต่แม่นยุ่งยากนำ <laughs> พ่อเยอนะสูเนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ปานลูกแมวตกน้ำเมื่อบักใดครับพุ้นนะ <laughs> แล่นว่าวกลางสายฝน <laughs> โอ้ย แต่แม่นใจสู้เอาเนาะพุ้น เอ้า โอ้ย ฝนตกพอดี เอา เอา ฝนตก พากันเข้าฮ่ม <laughs> มาแล้วว่าว เอ้า ทีมงานเขามาแล้วครับ เดวี่ก็มา พอเดวี่ตากฝนมาเลยพุ้น โอ้ย แต่แม่นใจสู้แต่ละคนนี่ <laughs> ลุย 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 แม่นมาแต่ทางใดอีกเนาะ ปะเดี๋ยว โอ้ย อุ้มไก่มาพร้อม โอ้ย แต่แม่นคักแต่ละมื้อ เอาครับ มาลุ้นกันครับ ซ่อมแซมเรียบร้อยครับ ว่าวจุฬาร้องไห้เพิ่น <laughs> มือแล่นเตรียมพร้อมแล้ว ไปแล้วพี่น้อง เอาแล้ว อึบ เอา เอาไหม เอา มันขึ้นตกจังซี่ซะ โอ้ เอาไหมวะสัน เอา เตรียมตัว เตรียมตัว
ต่อ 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 แขนหางมัน หางมันน้อย หางมันน้อย หัวมันลงเห็นบ่ หางมันน้อย แขน เอาขวดน้ำโค้กน้อยๆนะ มามัดติดหางมันนะ
เอา แล่นซะก่อน ลองเบิ่ง เร็วๆ เร็วๆ เอา แล่น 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 หนึ่ง สอง ไป วู้
หางมันต่ำ ไปมัดใส่หางมัน
โอ้ย มือแล่นบ่ประสบความสำเร็จครับมื้อนี้
ขวดน้ำโค้กน้อยนะ โอ้ย ใส่หาง
คัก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 